ค่อยๆผ่อน
มันก็ต้องเปลี่ยนความสัมพันธ์
ไม่คือพอมันตั้งมาถึงในจุด
ใส่ไง
ต้องมีคนดึง
มีคนดึงค้าง
ต้องมีคนดึงค้างไว้
ต้องใกล้ชิดใกล้ชิด
มึงต้องผลักไว้ก่อน
ก็ผูกต้นไม้
พอจะนั่งไปแล้วค่อยไปดึงหลัง
ไม่มึงยกเนี่ยแล้วพอถึงจุดอ่ะ คนที่มึงอยู่กลางๆอ่ะมึงก็ดันกลับมาได้เพื่อให้ตรงเนี้ยดันขึ้น
ต้องทำการถ่ายวีดีโอนะคะอี
เอาเลย
นี่พอทำได้นะ
เอาเลยใช่ป่ะ
มึงลงเลยดิ
เอาเลยใช่ป่ะเดี๋ยวตรงนี้มันจะอร่อยกูว่ากูต้องยืนด้วยเพราะกูยืนมันจะไม่เลื่อนเลย
แล้วมันก็ไม่ลงแล้วมันก็ไม่ตั้ง
งั้นตอนตั้งมึงก็ต้องกระโดด
แล้วเดี๋ยวกูก็ลง
ต้องโดดลง
พอให้มันไม่ไหล
นี่
เอาชัวร์ใช่ป่ะ
ยกเลยนะ
เอาละครับ ฉากสำคัญในชีวิต ไอ้เหี้ย
ระวังตีนดูตีนดูตีน
ได้ตีนไอ้จี๊ด
เย้ ทุกคนแสดงอาการดีใจ เลยนะ
เฮ้ยกูทำได้